แมงโก้แมงโก้ มามามา มาแมงโก้พี่น้องเลย อ่ะ อ่ะอ่ะ นี่ไงนี่ไง อ่ะเร็วเร็วแมงโก้แมงโก้ มามา
เขา แมงโก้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 
หมาอ้วน เจ้าอ้วนเจ้าอ้วน อ่ะ นี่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 
ไล่ก็ไล่ค่ะโคตรกูก็ขายอยู่ ก็ยังจะมาถ่ายเอา หัวล้านเลยหัวไล่ก็ว่า มาถ่ายเอาหัวไล่
โอ้โห กินหยัง กินหยังน้อ กินหยังน้อ แมงโก้ มะม่วง อันนี้น่าสิเป็นมะม่วง มะม่วงแอปเปิลเนาะนี่เนาะ หมาหน่อยเพิ่นซื้อว่าแมงโก้พี่น้อง หมาหนูดี หมาหน่อยหนูดี เล่นอยู่ผู้เดียวเพิ่นบ่มีหมู่พี่น้อง แมงโก้เป็นหมาน้อยลูกโทน อันนี้โทน ตัวเดียวได้ยินเสียง เสียงหยัง มากินอะไรนี่ เจ้าแมงโก้ แมงโก้ แมงโก้ กัดหยังโอ้เพิ่นได้กินหยังบ่พี่น้อง ตามประสาหมาเนาะ เห็นหยังก็กินไป ข้าวแห้ง บ่แม่น กระดูก เพิ่นเหียนกระดูก อ้วนอ้วน เจ้าอ้วนเจ้าอ้วนเจ้าอ้วน
ที่เขากับกระปูนี่แหละ เขาแซ่บบ่ สองตัวก็ยิ้ม อันเขาย่ายเนี่ยมันนั่งอยู่นั่นแหละเอาให้ไปจักตัว มี ตัวที่คนที่ละ มีตัวแห้งๆละ
เพิ่นสงสัย ไปแล้ว ไปแล้วพี่น้อง
เขาท้องหน้าดิ แม่ขอเขาไปละหลายบอกว่า ตีกูก็กินข้าวถึงหมูว่าเยอะกินข้าวเนี่ยไปแซ่บ ขั้นฟิวเด้อบาดนี้